세간의 인식과 달리 다음 기회라는 건 보통 찾아오지 않더군. 그래서 이번엔 뭐라도 해볼 생각이야. 뒤늦은 후회는 추한 감정만 남길 뿐이더라고. 곧 작전 시작이고. 그러니 다들 내 시야에서 벗어나지 마. 당신이 이 숲의 괴수군. 지금 내게 가장 비참한 게 뭔지 알아? 회사로 돌아가 작성할 보고서에 임무 성공이라는 단어를 내 손으로 써야 한다는 거야. 지워야 할 일이 늘었어. 연구 계획서는 그냥 폐기해야겠군.
โอเคเอาละเนาะก็กลับมาอีกครั้งกับ Limbus Company อีกแล้วนะ วันนี้จะมารีวิวตัวละครนะฮะเป็นตัวที่มาอาทิตย์นี้เลยเนาะ สำหรับตัวซีซั่น7นะ EGO Lobotomy Lantern นะหรือตะเกียงนั่นเองก็เป็นของโอเวนฮามนะที่มีบทในซีซั่น7นี้ ก็ ชุดนี้ก็เป็นซีซั่น7นะฮะก็อย่างที่ผมบอกไป ทั้งหมด ซีซั่นนี้ก็รอแลกอีกสักพักหนึ่งเลยเนาะ ก็ไปดู skill ในเกมเลยแล้วกันนะ
죽
โอเค มาพูดถึงตัวละครก่อนเลยนะสำหรับ
깝 게 도 내 숲에 있는 이들은 이미 모두 죽었 어.
เกรเกอร์ตัวนี้นะ
할 수 있는 건 괴 수를 죽 이는 것 뿐이 지.
เป็น ตัวที่ก็เลือดก็โอเคนะ stat เลือดโอเคนะ274 speed ถือว่าเป็น speed ที่แปลกนะ1-4แต่มันเล่นกับตัวละครนะเพราะฉะนั้นก็ speed ก็อาจจะน้อยหน่อยเป็นตัวที่แพ้ทุบนะการแทง แล้วก็ตัวนี้เป็น damage แทงล้วนนะฮะแทงล้วน แล้วก็เกจ stagger มีอยู่ประมาณ 40% นะ1เกจนะก็ มองๆแล้วก็ดูเป็นตัวแทงนะแต่ก็ไม่ใช่ตัวแทงขนาดนั้นนะ ตัวนี้จะออกไปแนว tank support แล้วก็ damage ได้นะมัน ทำได้หลายอย่างนะ ซึ่งผมมาอธิบายวิธีเล่นคร่าวๆเลยแล้วกันนะวิธีเล่นของตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ตัวนี้อยากจะ chain สีฟ้าให้ได้เยอะๆนะเพื่อเก็บ buff ของตัวเอง เมื่อ buff ตัวเองครบมันก็จะไปแปะ เป็น debuff ใส่ศัตรูนะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นประมาณนี้ฮะรวมๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสาย burn กับสาย sinking นะ แล้วก็ เล่น sinking ดีกว่านะฮะตัวนี้มี2สถานะคือ burn กับ sinking แต่ผมแนะนำว่าเล่น sinking ดีกว่า ซึ่งก็ วิธีเล่นก็มีประมาณนี้นะตัวนี้เล่นง่ายๆก็คือ chain skill สีฟ้าเยอะๆแล้วก็ ถ้าอยาก support เพื่อนก็ กดป้องกันก็ได้ฮะกดป้องกันมันจะสามารถ support เพื่อนได้นะ แต่เมื่อตัวนี้กดป้องกันเนี่ยเลือดมันจะลดนะฮะก็ระวังไว้ด้วยนะ ส่วน ตัวนี้เนี่ยมันสามารถจะมีความพิเศษคือสามารถชนกับศัตรูได้ ไม่ว่า speed เราจะน้อยแค่ไหนนะ ก็คือการไป clash เนี่ยถ้าเราจะไป clash ให้กับเพื่อนคือเราต้อง speed สูงกว่าใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ไม่สนใจ speed นะก็คือ ต่อให้ศัตรู speed เยอะแค่ไหนเนี่ยแล้ว Gregor ตัวนี้ speed น้อยแค่ไหนเนี่ยมันไปชนได้หมดนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เพราะยิ่งเป็นตัวแทงค์ด้วยทำให้ รับ damage ได้ดีขึ้นเนาะประมาณนี้ โอเคมาพูดถึง ความสามารถนะ ของ skill ต่างๆนะ มาดูที่ skill แรกนะเป็นสีแดงนะ เงื่อนไขการเพิ่มเหรียญตัวนี้จะแตกต่าง เพิ่มอีกหนึ่งเงื่อนไขนะ ซึ่งจะใช้ได้กับทุก skill นะก็คือ จะมีการเพิ่มแต้มเหรียญนะ ถ้าเกิดว่า ศัตรูเร็วกว่า Gregor ตัวนี้หรือว่า Gregor ตัวนี้ มี speed อยู่ที่1นะศัตรูต้องเร็วกว่า Gregor ตัวนี้3เร็ว Gregor ตัวนี้ต้องมี speed อยู่ที่1หรือว่าศัตรูมี debuff พิเศษนะที่ Gregor ตัวนี้แปะไปก็คือตราผ้า ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะตราผ้าเนี่ย แล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็น Sinking กับ Burn นะก็เพิ่มเหรียญตาม Sinking กับ Burn รวมกันนะที่ตัวศัตรู แล้วก็เมื่อใช้งาน skill หนึ่งเนี่ยจะแปะทำให้ตัวเองลด speed ด้วยนะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ย ยิ่ง speed น้อยยิ่งเก่งนะ ก็ตามเงื่อนไขด้านบนนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นมีแปะลด speed ตัวเองก็ถือว่า โอเคนะ เอฟเฟกต์เหรียญไม่มีแล้วแปะของไม่แปะ burn นะทั่วไปนะก็แปะก็กลางๆนะไม่ได้แปะเยอะแปะน้อย มันเป็นแปะเลขซ้ายครับมันก็ไม่ได้อะไรมากนะแต่ถือว่าแปะ sinking โอเคนะฮะ3หน่วย โอเคมาดูที่ skill ที่2นะ มีเงื่อนไขการเพิ่มแต้ม clash เนี่ยเป็นเหมือนที่ผมอธิบายไปตอน skill แรกเลยเรื่องการ คิด speed ของศัตรูกับ speed ตัวเองแล้วก็แปะ debuff พิเศษ แล้วก็ การเพิ่มแต้มเหรียญก็มีอย่างที่ผมบอกไปฮะ sinking กับ burn ซึ่งเอฟเฟกต์เหรียญเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ เหรียญ1เหรียญ2เนี่ยจะได้ damage ทุบแถมไปด้วยนะ ซึ่งจะคิดตาม damage ที่เหรียญนั้นทำได้เลยครับ 30% นะ ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่า มี damage 2ประเภทใน skill เดียวก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ แถม skill นี้ก็แปะสถานะโอเคนะ คือเหรียญแรกเนี่ยแปะ Sinking เขาถึง3เลย แล้วก็เหรียญที่4เนี่ยแปะ burn เข้าถึง2เลยผมมองว่าเป็นการแปะสถานะที่ดีมากเลยนะเพราะว่าแปะค่อนข้างจะพอใช้ให้ตัวเองนะ แล้วก็มาดูที่ skill ที่3นะ skill ที่3ก็จะมีการเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มแต้มเหรียญ ตามการคิด speed ของศัตรูแล้วก็ speed ตัวเองนะแล้วก็เหมือนเดิมฮะแปะสถานะพิเศษ มีเพิ่มแต้มเหรียญอย่างที่ผมบอกไป Sinking Burn แล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยมีสถานะพิเศษตราพร่าเนี่ย skill นี้จะเป็นเหรียญแดงนะฮะแล้วก็แต้ม clash จะเพิ่มขึ้นอีกเนาะถือว่าเยอะเลยนะ3แล้วก็ถ้าเกิดว่าจัดการศัตรูที่ผมพูดไปได้นะก็คือที่มีตราพร่าเนี่ย จะได้รับแต้มเหรียญบวก1นะเป็น buff นะก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะอันนี้ก็คือเพิ่มแต้มเหรียญนะตัวนี้มันเพิ่มแต้มค่อนข้างเยอะนะฮะเพิ่มแต้มหลายอันมาก แล้วมาดูที่เอฟเฟกต์เหรียญนะ เอฟเฟกต์เหรียญเนี่ย เหรียญแรกเหรียญ2เป็นแปะสถานะนะที่ผมมองว่าโอเคเลยแปะเยอะดี ส่วนเหรียญที่3เนี่ย จะทำ damage ได้ เยอะขึ้นนะถ้าศัตรูมีตาพร่าหรือว่าศัตรูเลือดต่ำกว่า 25% แล้วก็ถ้ามีตาพร่าเนี่ย จะเป็น damage สีฟ้าเพิ่มเติมอีกนะ 80% เลยนะอันนี้ถือว่าเยอะนะ 10% เนี่ย ประมาณนี้นะก็เป็น skill damage แปะสถานะดีๆอันนึงแหละฮะ skill ที่3แรงด้วยนะ โอเคมาดูที่ skill ป้องกันนะ skill ป้องกันเนี่ยจะเป็นการการ์ดนะแบบ clash ได้เป็นเหรียญแดงนะ ก็เป็นการ์ดสีฟ้านะ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า วิธีเล่นง่ายๆมันคือการกดป้องกันแล้วทำให้เพื่อนเนี่ยได้รับ buff ใช่ไหมฮะ แล้วตัวเองจะโดนลดเลือดซึ่งก็เนี่ยฮะตามนี้เลย ตะเกียงจะได้จากตรงนี้กับ passive นะจะได้จากการกดป้องกันกับ passive ซึ่งตะเกียงเนี่ย มันก็คือมีสูงสุด8นะแล้วก็ยิ่งมีตะเกียงเยอะตัวเราจะยิ่ง speed น้อยลงเรื่อยๆแล้วก็ถ้ามีตะเกียงครบ8นะ buff เนี่ย เกรเกอร์ตัวนี้จะได้รับยั่วยุนะแล้วก็จะแปะตาพร่าใส่ศัตรูที่มีเลือดมากที่สุดนะก็คือ คุณกดป้องกันเนี่ยตะเกียงก็คือเต็มเลยนะมันเต็มสูงสุด8หน่วย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีตะเกียงขาดไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะลบเลือดไป 1% ต่อจำนวนที่ขาดไปนั่นแหละฮะ ซึ่งเมื่อกดป้องกันเนี่ยจบ turn ต่อไปเพื่อน จำนวนเพื่อนเนี่ย ที่มีความเร็วน้อยที่สุดนะจะได้รับเพิ่ม speed นะก็คือ haste นะ1นะ ซึ่งสามารถแจกได้เยอะสุดก็ ตามจำนวนนี้ฮะสูตรคำนวณก็อย่างที่คุณเห็นตรงนี้ ซึ่งมันแจกได้แค่1นะ แต่แจกได้หลายคนนะแจกได้แค่1แต่แจกได้หลายคน ซึ่งก็ ประมาณนี้นะมันค่อนข้างจะ เป็นการ buff speed ให้เพื่อนเฉยๆนะ ก็ถือว่าดีนะ buff speed ให้เพื่อนทำให้เพื่อนสามารถไปชน skill ได้ง่ายขึ้นนะ ก็เป็น buff ประมาณนี้นะ โอเค มาดูที่ passive ติดตัวนะ passive ติดตัวก็จะมีอย่างที่ผมบอกไปว่าตะเกียงเนี่ยจะได้รับจาก passive เหมือนกันนะ ก็คือเมื่อเริ่มเนี่ยจะได้ turn ละ1นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ศัตรูไม่สามารถมาเปลี่ยน speed เราได้นะฮะ เอฟเฟกต์เปลี่ยน speed ไม่มีผลต่อตัวละครตัวนี้ ก็เท่ากับว่าตัวนี้เนี่ย แต่ส่วนมากตัวนี้ speed มันก็จะประมาณ1ประมาณ2อะไม่เยอะนะ speed ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้เอามา เพื่อไม่ให้ตัวนี้มันดู <laughs> เร็วเกินนะ ไม่ดู บางตัวละครมันอาจจะมีในอนาคตนะ เพิ่ม speed อะไรอย่างนี้ให้กับฝ่ายเรา เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่โดนปรับ speed จากเกมนะ ยกเว้น buff นะ buff สามารถปรับ speed ได้ แต่ mechanic เกมทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถปรับ speed กับ Gregor ตัวนี้ได้นะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้สามารถชนได้กับทุก skill ของ ศัตรูเลยนะยกเว้น skill ที่มันล็อกเป้าหมายนะอันนี้มันชนไม่ได้อยู่แล้ว กับ skill ที่ clash ไม่ได้มันชนไม่ได้อยู่แล้วฮะแต่ตัวนี้เนี่ยต่อให้ speed จะน้อยแค่ไหนก็ไปชนกับศัตรูได้หมดนะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวนี้ได้รับ buff speed นะ ก็คือ Haste จะเปลี่ยนจาก buff Haste เป็นเพิ่มแต้ม clash skill แทนนะ1หน่วยแทน ซึ่งก็ไม่ให้ตัวนี้มันเร็วฮะตัวนี้มันอยากจะช้านะ เพราะฉะนั้นก็ เป็นการเอามาช่วยนะ ไม่งั้นนี่ก็คือถ้าตัวนี้เร็วมันก็จะไม่ได้รับ buff บางอย่างเนาะ แล้วก็ยังมี passive อันนึงนะ เป็น passive ที่ถ้าเกิดว่ามีคนที่ใส่อุปกรณ์ EGO ก็เป็น tag นี้นะคุณกด tag ตรงนี้ได้ดูได้เลยนะ นี่จะเขียนว่า อุปกรณ์ EGO ตรงนี้นะ ภาษาอังกฤษมันก็จะเขียนเหมือนกันนะคล้ายๆกันก็อุปกรณ์ EGO ก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ยิ่งมีคนที่ มี tag นี้ในทีมเยอะเท่าไหร่เนี่ย จะได้รับ buff Defense Level เอ้ย Defense Level เพิ่มขึ้นนะ buff Defense Level เพิ่มขึ้น 1 นะ สูงสุดคือ 3 นับตัวเองด้วยนะอันนี้ ก็เท่ากับว่าในทีมเนี่ยต้องมีคนที่มีอุปกรณ์ EGO 2 คนมาเพิ่มอีกนะ จะได้รับ buff ครบๆ แล้วก็เมื่อเพื่อนตายเนี่ยจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายแทง 20% ใน turn ต่อไปด้วยนะ มาดูที่ passive ที่ต้องเก็บแต้มสีจริงๆแล้วนะ ก็คือ passive ยืนสนาม ก็ต้องใช้ skill สีฟ้า 2 skill ใน turn นั้น passive ก็จะบอกว่า จะได้รับ buff ตะเกียงเนี่ยตามจำนวน สั่นพ้องนะ ก็คือจำนวนการที่คุณใช้ skill สีนั้นเรียงติดกันนะ ก็คือสีฟ้านั่นเอง ก็2ต่อ1นะ เรียงสีฟ้า2อันได้ตะเกียง1อันนะ ก็คูณ2ไปเรื่อยๆนะ มันสูงสุดที่ตะเกียง3นะ ก็คือคุณต้องเรียง skill สีฟ้า6 skill นะ มันก็จะได้ตะเกียงไปทั้งหมด3หน่วยเลย แล้วก็ถ้าศัตรูมีตราผ้าเนี่ย Gregor ตัวนี้จะได้ฟื้นฟู SP ด้วยนะ แล้วก็นี่จะเป็น buff ให้เพื่อนนะก็คือเมื่อจบ turn เนี่ยแล้ว passive มันทำงานนะ passive ทำงานปุ๊บจบ turn เพื่อนจะได้รับ buff นี้นะเหล่าผู้พิทักษ์แห่งคืนป่าอันนี้ ซึ่ง buff นี้ช่วยอะไร มันจะเป็น buff ฟื้นฟู SP นะส่วนมากเป็นฟื้นฟู SP ถ้าเป็นตัวที่เป็นเหรียญลบจะเป็นลบสติให้แทนนะ ก็คือทำให้เพื่อนมี SP เพิ่มขึ้น นั่นแหละฮะง่ายๆ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า SP เต็มเนี่ยจะกลายเป็นได้ Offense Level 2 แทนนะ ก็ถือว่าโอเคนะ เพิ่ม damage นิดหน่อยนะ buff นี้ก็อยู่แค่ turn เดียวนะ ซึ่ง buff นี้จะให้กับเพื่อนคนที่เลือกเข้าด่านเป็นคนแรกๆนะ แล้วก็จะไม่ให้ตัวซ้ำนะฮะ แล้วก็เกรเกอร์ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้รับ buff นี้นะ ก็คือ buff ให้เพื่อนเท่านั้น ประมาณนี้เนาะ มาดูที่ passive ยืน หลังนะ ก็คือต้องใช้ ผ้าสีแดง3ผ้าใน turn นั้นนะ ก็เอฟเฟกต์ก็เมื่อจบ turn เนี่ยจะทำให้เพื่อนคนที่เลือกมาลงด่านแรกๆคนนั้นเนี่ย แล้วก็มีสถานะผิดปกติ จะได้รับ buff aggro นะคือยั่วยุ แล้วก็ได้รับเพิ่มความเสียหายคุกอีก1หน่วยนะ ซึ่ง buff นี้ผมมองว่ามันใช้ยากไปหน่อยนะ เพราะว่าต้องติดสถานะ ส่วนมากผมคิดว่าใช้เนี่ย เอาไปใช้ทีม burn นะ แล้วก็มันจะมีตัวหนึ่งที่ใช้ดีก็คือ เฟลที่เป็น ชุดEGO Lobotomy เหมือนกันนะ ที่เป็นสาย burn นะ ตัวนั้นเนี่ยจะใช้ buff นี้ได้โอเค แต่ผมมองว่าก็ยังยากอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ตัวเขาเก่งอยู่ก็เอามายืนสนามเลยครับ ประมาณนี้เลยสำหรับเกรเกอร์ตัวนี้ เดี๋ยวผมไปรีวิวการเล่นเป็นทีมเลยละกันนะ เพราะว่าตัวนี้เล่นคนเดียวมันค่อนข้างเล่นยาก โอเค ผมมากับทีม Thinking นะผมเล่นทีม Thinking ให้ดูแล้วกันนะ สำหรับการ test เกรเกอร์ตัวนี้ ก็ ทีม Thinking เนี่ย มันจะมี2ตัวนะ ที่เป็นอุปกรณ์ EGO ที่ไม่ใช่เกรเกอร์นะ ก็คือโรเยนตัวนี้ ของ w a l p a g r e Knight เหมือนกันนะ แล้วก็ อีแซงก็ของ w a l p a g r e Knight เหมือนกันนะ
애 도 잡담이 뛰어 드는 것은 좋지 않소.
ซึ่ง อาจจะหายากนะฮะ เพราะว่า แต่เดี๋ยว w a l p a g r e Knight ก็น่าจะใกล้มาแล้วนะ ก็ตัวแรกได้ก็ดีนะ 2ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นชุด EGO ในทีม Thinking นั่นเอง ซึ่งทีมก็จะ มันก็ ผมก็ค่อนข้างจะเป็น full team ประมาณหนึ่งนะ แต่โดยรวมเนี่ย เกรเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็น support นะ ก็จะเห็นว่า speed น้อยมากผมลากให้ดูเลยกันว่าเกรเกอร์ตัวนี้ speed 1แต่สามารถชนได้ทุก skill เลยนะนี่ฮะ เกรเกอร์สามารถชนได้ทุก skill เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวฮะเรื่อง speed ของตัวเกเกอร์ วิธีเล่นก็ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะกด พยายามลากสีฟ้าให้ได้เยอะที่สุดนะผมกดป้องกันไปก่อนแล้วกันนะ อย่างนี้แล้วกันเนาะ ตีไปฮะ อ๋อแล้วก็ ผมลืมพูดเกี่ยวกับสถานะตาพร่านะ
안타깝게도 내 숲에 있 는 애들 은 이미 모두 죽었어.
ตาพร่าเนี่ยจะได้รับ ให้กับจะแจกให้กับศัตรูก็ต่อเมื่อตะเกียงครบ8แล้วก็จบ turn นะ
할 수 있는 건 괴 수로 죽이는 것뿐이지.
ตาพร่าทำอะไรได้ก็จะเป็นการเพิ่ม damage skill นะ ทั้งหมดนะ ตามจำนวน sinking แล้วก็ burn ที่ตัวศัตรู สูงสุดคือ 10% นะซึ่งมันเป็นเพิ่ม damage ทั้งหมดเลยนะก็คือ ไม่ว่าใครจะตีเนี่ยก็เพิ่มได้ทั้งนั้นนะสำหรับ damage นี้ และศัตรูจะโดนเปลี่ยน panic type นะ ซึ่งจะมีผลกับตัวละครที่มี SP แล้วก็เปลี่ยน Panic Type ได้เท่านั้นนะซึ่ง การเปลี่ยนสถานะแตกตื่นเนี่ย จะ combo กับตัวใน ทีม Sinking นั่นเองผมเลยพูดว่าทีม Sinking เนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคนะ ซึ่งตาพร่าเนี่ย Panic Type มันจะกลายเป็นการที่ โดนลดDefense Level ลงเนาะ แล้วก็โดนลด speed ลงด้วยถ้ายิ่ง ไม่ใช่สิฮะคือการแปะตาพร่าเนี่ยมันจะ ทำให้ เมื่อสติต่ำเนี่ย ตัวละครที่ โดนตาพร่าไปเนี่ยจะพัฒนาการก็คือลด speed เนาะนะแล้วก็มีลด Offense Level ด้วย ยิ่งสติน้อยยิ่งลด Offense Level เยอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ไม่มีSP นะไม่มีสติอย่างเช่นผมเจอกับตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ย เมื่อแปะตาพร่าไปจะกลายเป็นการลด Defense Level แทนนะลง2หน่วยนะซึ่ง ก็ค่อนข้างแตกต่างนะ เพราะว่าถ้าศัตรูที่มีสติเนี่ยมันจะโดนลดแต้มนะ ในการชน แต่ถ้าเป็นศัตรูที่ไม่มีสติก็จะคือเป็นเหมือนการโดน damage แรงขึ้นประมาณนี้นะ ซึ่งโอเค การเปลี่ยนสถานะ Panic เนี่ยมันจะ combo กับอุทิศตัวนี้นะ
말해주지 않아도 이미 허점을 파악했다.
อุทิศ LCA ตัวนี้
우 제트의 눈은
ยิ่งเปลี่ยน
아군의 방후 취약 점을 놓치지 않지.
สถานะ Panic ศัตรูเนี่ย อุทิศตัวนี้จะได้รับ buff นั่นเองก็เป็น combo นะฮะสำหรับทีม Thinking นั่นเอง ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่า วิธีเล่นก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเราควรจะ chain สีฟ้านะ อย่างนี้แล้วกันนะ ก็คือผมใช้ skill สีฟ้า2 skill นะ ทำให้ เกรเกอร์จะทำการได้รับ buff ตะเกียงนั่นเอง ไม่ใช่สิ เกรเกอร์จะได้รับ buff ตะเกียงจากการทำงาน passive ก็ต่อเมื่อคุณใช้ skill สีฟ้าติดกันซึ่งอันนี้ผมไม่มีติดกันนะก็จะไม่ได้รับ buff ตะเกียงพิเศษอะไรเพิ่ม แต่เราก็จะชนๆไปก่อนนะ
지령에 따라
ความจริงเกรเกอร์ตัวนี้มันเล่นง่ายนะเพราะว่าขอเพียงแค่คุณ
참격.
กดชนไปเรื่อยๆนะ กดใช้ skill สีฟ้าเยอะๆกดชนไปเรื่อยๆเท่านี้ก็ สบายๆแล้วฮะเกรเกอร์ตัวนี้เล่นไม่ยากนะ ตีไปนะ แล้วก็ความจริงแล้วทีม Sinking เนี่ยคุณไม่ต้องมีแบบผมก็ได้นะเอาจริงก็ใช้ตัว Sinking อะไรก็ได้ฮะที่มี skill สีฟ้าดีๆ อันเนี้ยมี damage ทุบแถมนะนิดนึง เลขขึ้นเยอะมากฮะซึ่งผมก็มองไม่ออกละ แต่ถามว่าเกรเกอร์ตัวนี้มันทีม Sinking
지령대로 움직일 뿐이야.
จริงๆเลยไหมก็ผมมองก็ไม่ขนาดนั้นนะ
전술시야 설정. 오직 비행 눈으로.
อันนี้ฮะได้ buff ตะเกียงมาเพิ่มแล้วนะ ซึ่งวิธีได้ที่เร็วที่สุดก็คือกดป้องกันนั่นเอง ซึ่งผมจะลองกดป้องกันสักทีหนึ่งนะเลือดจะลดนะ คุณดูเลยนะว่าเลือดมันจะลด ผมจะตีไปนะ โอเค โอเคฮะผมกดป้องกันนะเพื่อนใน turn ต่อไปจะได้รับ buff นะ ซึ่งนี่ฮะมี buff อยู่ อันนี้เป็น buff ที่ได้จาก passive เนาะเหล่าผู้พิทักษ์แห่งผืนป่า ก็ถ้าเกิดว่าดอนกิโอเต้ตีเนี่ย ดอนกิโอเต้ก็จะเด้งสติเยอะขึ้นนะจาก buff นี้ ซึ่ง buff กดป้องกันเนี่ยจะทำการแจก speed ไม่ใช่สิแจก ถูกแล้วฮะแจก speed นะ buff speed ให้กับเพื่อนได้ ตีไปฮะ ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ทีม Sinking มันตัวค่อนข้างเยอะมากนะซีซั่นนี้ตอนนี้มีทีม Sinking ค่อนข้างมีตัวใหม่เยอะมากเลย มันก็ทำให้ทีม Sinking มันเก่งนะฮะตอนนี้เก่งมากเลยนะ มีทั้งนี่ในอนาคตนี่จะมีเพิ่มอีกนะก็เป็นพวก Index Nurse Father นี่ก็เป็น Sinking แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นทีม Sinking ตอนนี้คือมันเก่งมากนะ นี่ฮะเมื่อกี้ดอนเด้งสตินะเพราะว่า buff
지령대로 움직일 뿐이야.
ผู้พิทักษ์แห่งผืนป่านั่นเอง
이쪽으로 와. 내가 안전하게 지켜줄 테니까.
โอเค อันนี้ฮะเรามีตะเกียงครบ8แล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เรากดป้องกันไปแล้วก็เกเกอร์
안타깝 게도 내 숲에 있는 이들은 이미 모두 죽었어.
เลื่อนลดนะไปนิดนึง แล้วก็นี่ฮะได้รับยั่วยุเนาะ
할 수 있는 건
เราก็ลด speed ตัวเองนี่แล้วก็เวลาศัตรูที่มีตาผ้าจะมีเครื่องหมายบนหัวอย่างนี้นะ
괴수를 죽이는 것 뿐이지.
ซึ่ง ก็เวลาศัตรูมี sinking หรือมี burn อยู่ที่ตัวเยอะๆเนี่ยศัตรูจะโดน damage แรงขึ้นนั่นเอง ซึ่งผมก็จะตีๆไปเหมือนเดิมนะ Fix target skill นี้มันเป็น fix target นะเกรเกอร์จะไม่สามารถไป clash ได้อย่างนี้นะ skill สีแดงมันเป็นล็อกเป้าหมายนะทำให้เกรเกอร์ไม่สามารถไป clash สู้ได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไป clash สู้หรอกครับ เราก็เอาตัวไป clash สู้ทั่วไปเลยอย่างนี้ แล้วก็ตีไปนะ โอเค อันนี้เป็น skill 3นะเพราะฉะนั้นดูแต้มฮะมันค่อนข้างจะเยอะนะแรงมากๆเลย
지령에 따라 참격.
แล้วก็เมื่อกี้เด้งสติด้วยนะเพราะว่าศัตรูมีตาพร่า โอเค อันเนี้ยได้รับเหมือนเดิมนะ buff เด้งสติขึ้นมา
지키기 위해서.
ก็เห็นได้เลยว่าทีมมันค่อนข้างโหดนะแป๊บเดียวนี่คือบอสจะตายแล้วนะ แปะ sinking ก็เยอะนะ ทีมนี้ก็ไม่ได้แปะ sinking น้อยนะ เกเกอร์ยิง
잘 보이는군. 내가 구해야 할 자가 누구인지.
เรียบร้อยฮะก็คุณเห็นว่ามันก็เก่งนะเป็นทีมที่เก่งนะถ้าใครมี full team ก็คือสบายเลยนะ
굳이 직접 목격하 지 않아 도 느낄 수 있 겠 죠.
นี่จบบอสอย่างรวดเร็ว มาดูที่ EGO นะ EGO แนะนำเนี่ยก็เป็น burn กับ sink มันก็มีหลายอันอยู่นะฮะสำหรับเกรเกอร์สำหรับ sinking นะ burn ก็มีหลายอันไม่ได้มีหลายอันละ burn มันมีอันเดียวฮะ sinking เป็นอันนี้นะอันนี้เป็น EGO ชุดซับเพื่อนนะ เอาไปใช้ก็ดีนะไม่แย่เท่าไหร่ ก็เอาไว้ ปั๊ม EGO Resource ได้นิดหนึ่งนะ ถือว่าโอเคนะโอเคเลยชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้เป็น damage นะฮะ EGO อันนี้เป็น damage ซึ่ง ผมมองว่ามันก็มาจาก Warburg Knight ก็อาจจะมีกันน้อยนะ เพราะฉะนั้นก็เป็น EGO damage ที่โอเคนะเอาไปเล่นได้ แล้วก็มีอันนี้นะเป็น burn ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่ามี aggro ให้ตัวเองมี offense level ให้ตัวเองนะแต่อันนี้หายากน่าจะที่สุดนะเพราะว่าเป็น collab นะ Arknight เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ก็จะหายากมากนะแต่ถ้ามีก็คือเอามาเล่นได้แล้วก็เก่งด้วยนะชิ้นนี้ combo ได้ดีเลย ถ้าเกิดว่าคุณมีนะก็เอามาใช้ได้ที่แนะนำก็จะมีประมาณนี้นะ EGO อ่ะมาพูดถึงทีม ก็ความจริงตัวนี้มันไปได้ทุกทีมนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ sup ทีมไหนเป็นพิเศษนะ สถานะก็คือช่วย sinking เป็นพิเศษก็จริงแต่ว่า ถ้าเกิดว่า มีการแปะ burn กับแปะ bleed ที่ตัวเองก็ไม่ใช่ bleed สิแปะ burn กับแปะ sinking ที่ตัวเองก็พอโอเคนะเอามาช่วย ให้ เลี้ยง stack ตาค่า buff damage ได้ดีนะฮะ ซึ่ง มันก็ไปทีมไหนก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าเป็น burn กับ sinking นั่นแหละฮะไป sinking จะดีที่สุดนะฮะนี่ผมพูดเลยว่าไป sinking จะดีที่สุดเพราะตอนนี้ sinking มันค่อนข้างเก่งนะทีมตอนนี้ อ่ะ อีกหนึ่ง ที่หลายคนคิดว่าน่าจะถามนะก็คือ มันมีเกรเกอร์ตัวนี้ที่เป็น sinking อยู่แล้วนะสำหรับเอ็ดก้า ตัวนี้กับตัวใหม่เนี่ยใครเก่งกว่ากันก็ผมมองว่าเก่งคนละแบบนะตัวนี้มันจะเป็นตัว sinking แปะ แปะที่ดีนะ แล้วก็เป็นหลบนะก็ถือว่าโอเค damage ก็พอใช้ได้นะ แต่ผมจะเอาชอบเอามาแปะ sinking นั่นเองนะเพราะมันแปะ sinking ดีนะตัวนี้ ซึ่งตัวใหม่มันก็แปะ sinking ไม่แย่นะ โดยรวมแล้วตัวใหม่มันก็เก่งกว่าแหละฮะเพราะว่าแต้มมันเยอะกว่าแน่นอน แล้วก็ช่วยทีมได้มากกว่าตัวนี้มันจะเป็นแนวตัว damage กับแปะ sinking ไปเลย อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็คือตัวทีม burn นะ ก็คือเกรเกอร์ตัวนี้นะไฟฟิส ซึ่งเกรเกอร์ตัวนี้เนี่ย มันเป็น burn จ๋าๆเลยนะก็คือแปะ burn เขาได้ดีมากๆนะตัวนี้แล้วก็ damage ส่วนตัวเนี่ยแรงมากๆถ้าคุณจะไปทีม burn เนี่ยผมแนะนำตัวนี้มากกว่านะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีทีม burn ที่ full อะไรขนาดนั้นไม่ได้มีตัวเลือกให้เปลี่ยนเยอะเนาะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแปะไฟที่ดีนะแล้วก็ damage แรง ถ้าผมจะแนะนำก็ยังคงแนะนำตัวนี้อยู่นะสำหรับทีม burn แต่ตัวใหม่เอาไปเล่นทีม burn ได้ไหมก็เล่นได้นะไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ผมมองว่าตัวนี้มันจะดีกว่านะเพราะว่า มันตรงสายมากกว่า ถ้าคุณจะไปเล่นทีม burn จริงๆแล้วก็ผมพูดถึงที่เรื่องทีมเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็น sinking กับ burn นะ สำหรับ sinking เนี่ย ผม บอกได้เลยว่าเอาตัวอะไรไปก็ได้นะที่เป็น skill สีฟ้าดีๆมี skill สีฟ้าดีๆก็เอาตัวนั้นไปฮะ แล้วก็ combo ที่ดีก็มีโอทิสตัวนี้นะช่วยโอทิสตัวนี้ได้ดีนะเกรเกอร์ สามารถช่วยโอทิสตัวนี้ได้เพราะว่าเปลี่ยน panic ไทยได้นะ แล้วก็ตัวที่ควรเอาไปด้วยเนี่ยมันก็จะเป็น EGO weapon นะอาวุธ EGO ทั้งหลายเนี่ยก็มียีแซงตัวนี้ มีโรเดียนตัวนี้ ประมาณนี้เลย ส่วนมาที่ทีม burn คู่หูเนี่ยไม่มีนะ แต่จะมีตัวที่ควรเอาไปนะ คือ2ตัวก็คือตัวนี้ เฟลตัวนี้นะ เฟล LCE ตัวนี้ กับ โอทิปตัวนี้นะ ก็เป็นตัว War Grey Knight เหมือนกันนะ ซึ่งก็หายากแล้วครับ เพราะว่ามันมาจาก War Grey Knight นะ ใครที่อยากได้ตอนนี้มันก็คงจะหาไม่ได้แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับทีมที่แนะนำ ก็สำหรับ Gregor ตัวนี้เนี่ย ผมมองว่าเก่งนะฮะ เก่งมากเลย เพราะว่าช่วยเพื่อนได้ดี สับเพื่อนได้ damage แรง แปะ sinking แปะ burn โอเค ครบเครื่องเลยแหละ ข้อเสียก็คงจะมีการที่ เขาแพ้ทุบนะฮะ เป็นตัวแทงแพ้ทุบเนี่ยมันอยู่ยากนะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันตัวทุบมันค่อนข้างเยอะนะ ที่แรงๆจริงๆ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ประมาณนี้นะ ใครมีวิธีเล่นอะไรที่คิดว่าผมลืมพูดไปหรือผมยังไม่ได้พูดหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็พิมพ์ลงคอมเมนต์ได้นะ ก็ติชมกันได้ คอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ